ขายอะไรนะ ร้อยกับร้อยหน่อยๆใช่ไหม
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับพี่อ่าใช่ใช่
เฮ้ยไม่แพงไม่แพง พร้อมผักด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ฮะ
นี่
อันนี้ขายจริงนะขายจริง
จริงครับจริงจริง
ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาก็มาดิครับอันนี้กินแต่ว่าคือมันกินเพื่อสุขภาพด้วย
ปลาไงมันเป็นสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันเขาเรียกบำรุงสายตากินเนี่ยลูกชิ้นปลาหรือกินปลาเนี่ยสายตาก็ไม่สั้น
ใช่
พี่รู้ได้ไง
เคยเห็นแมวใส่แว่นไหมล่ะ กินปลาตลอดเอางี้แล้ว
อยากตัวสูงป่ะ
กินอะไร
ยีราฟไง ยีราฟเคยเตี้ยเหรอเฮ้ยยังไงก็ผมต้องต้องต้อง ต้องขอฝากด้วย
ดีนะรีบตอบกูจะ กูจะบอกว่าแดกเป็ดวัดไผ่โรงวัวแล้วเนี่ยไอเวร เอางี้อยากกินอะไรก็บอกพี่เดี๋ยวฉันนำเสนอเมนูเด็ดให้
ผมอยากกินอาหารฝรั่ง
ไม่เอาเมนูไทยก่อนแล้วพี่เตรียมเมนูไทยไว้บอลแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลจูจีอะไรเงี้ย
เออ
แกงเป็ดแกงไก่ผมกินไม่ได้ผมเป็นเกา
เกาอะไรวะเการักเตอ
ผมเป็นเกาจริงพี่
เอาอาหารฝรั่งกูไม่เคยเห็นกินสักทีแหมดูในไลฟ์ใน TikTok ไปภาคเหนือกูเห็นกินแต่ลาบลู่
อาหารเหนือแบบอยากกินอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านมีไหมไม่เอาปาเก้ไม่เอาเสือน้ำมันอ่ะ ผมอยากกินอาหารพื้นบ้านอ่ะพี่แนะนำผมหน่อย
งั้นก็ต้องแดกรองเท้าชาวเหนืออะไรท่าน
นุ้ยนุ้ยใจเย็นที่จริงอะ
เออ
บอลนะมันมันชอบล้อเล่นตักดีกว่าแนะนำดีกว่า
กิน
ถามได้ถูกคนเลยพี่
อ่าฮะ
ต้องเป็นสิ่งสิ่งนี้เท่านั้นเลยนะฮะ
อะไรครับน้องตั๊ก
ก็ปลาดิครับลูกชิ้นปลาไงพี่ นี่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 แหละนี่แหละนี่แหละกำลังอินเลยก็ต้อง
นี่ไงผมกินอยู่นี่ไง
เนี่ย
ขอฝากกันด้วย
มันจัดจ้านตรงไอ้น้ำจิ้มมันเนี่ยโพไซดอนเดือด
ฮะ
อืมซอสทะเลเดือด
แล้วทะเลไม่อยู่ในโพไซดอนเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้โพไซดอนไม่อยู่ทะเลเหรอ
รู้ไม่จริงนะเนี่ย
ทำไมเพื่อน
โพไซดอนเนี่ยมันอยู่ที่รัชดา
อ๋อ
ลืมใช่ไหมเนี่ยมึงก็เคยไปไม่ใช่เหรอ
รัชดา อยู่แยกไหนแยกไหน
รัชดาซอยสิบเจ็ด
อ๋อ
ก่อนจะถึง
ดูบอกพิกัดดู
จี พี เอส หนึ่งจุดสองห้า
โอ้โห
ปักหมุดได้เลยหยอกหยอกหยอกนะ อันนี้คือมุกนะเดี๋ยวคุณไปอามผมเฮ้ยผมแบบเอ้ยไปรู้พิกัดไม่ใช่นะมุกตลกนะ
บอลดีกว่าไอ้บอลมันนักกินอยู่แล้วเองแนะนำดีกว่าอยากกินอะไร
ไอ้นี่ไหม
อะไร
หมูกระทะ
เฮ้ยก็ได้นะ
โอ้
ง่ายๆนะ
ฮัลโหลครับ ครับผมสั่งสั่งสั่งหมูกระทะหน่อยครับงั้นเดี๋ยวพี่จดออเดอร์เลย
ออเดอร์
ออเดอร์ออเดอร์
ใครกินอะไรบ้างพี่เอาอะไรบ้าง
เอานี่เอาง่ายๆเลยหมูสไลด์
หมูหมูสไลด์
เออ
ครับพี่นุ้ย
เอารถสไลด์
อ่ารถสไลด์แบ๊แบ๊
อะไรเฮ้ยอะไร
พี่ พี่นุ้ย
อะไร
พี่อย่าทำไปเล่นลูกค้าเขาเยอะ
ก็แค่หยอกเล่นมันทำไมร้านนี้มันหยอกไม่ได้ไงวะ
พี่เขากำลังเคร่งเครียดในช่วงตอนคือออเดอร์กำลังออกพี่
เออเออโทษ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 ไม่เอาตลกละ
อ่ะแล้วไอ้ตั๊กดีกว่า
เบคอน
เบคอนพี่นุ้ย
เมลอน
อ่าใหญ่แลม
นะ
โธ่พี่อย่าทำเป็นเล่นซิ
เนี่ยก็เอาเบคอนนั่นแหละ
เอ อใครกินเนื้อใครกินเนื้อป่ะ
เออกินกินกินทุกคนแหละ
เนื้อวากิว
พี่หลุยอ่ะ
ตอนนั้นวานอน
แม่มาโธ่ก็จะมากินเนื้อลิงโฉงไง
กินได้พี่กินได้
เอาผักผักผักเอาผัก
ผักกาด
ผักกาดพี่
โถ่เหี้ยเอ้ย ผักกาดต่อไงแล้วมึงก็กระหล่ำปีกูที่ได้ต่อกระหล่ำเดือนไอเวนเอามาใหม่มา
เอาอย่างอื่นไหมเอาอะไร
ลูกชิ้นลักบี้
ลูกชิ้นลักบี้พี่นุ้ยอ่ะ
เออ เออเอาลูกชิ้นบี้เปิดเผย
บี้เปิดเผย
ดูที่เงียบเลยดูที่เงียบเลยสัตว์ ก็ของมันรักบี้แต่ของพี่บี้เปิดเผยบอล เร็วๆเขาเดือดร้อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไลน์แมนไม่มา
เอาเอาเอาน้ำซุปแบบไหน
หมาล่า
มาล่าพี่นุ้ยอ่ะ
โอ้ย โอ้โหกูก็กินกับมันได้หมาล่าเหมือนกันพี่ชอบลิ้นชาๆเหี้ยมุกนี้ไม่ส่งให้พี่หลุยไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยน้องมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้นี่ไอ้ยิ้มอะยิ้มเก่งนะ
ไอ้ ไอ้ไลน์แมนใช่ไหม
ไลน์แมน
ครับพี่
เออบอลรับออเดอร์ดิ
ไปรับออเดอร์ดิตามที่สั่งมา
ไปเช็คของก่อนเช็คของก่อน
โอเคผักเผือกครบ
เออผักได้เว้ยผักได้ผักได้ผักได้
หมู
เฮ้ยหมูมาหมูมาได้เลยเฮ้ยเด้งเดี๋ยวจะว่างมากินด้วยกัน
ขอบคุณนะพี่
อ่ะเก้าอี้มานี่เดี๋ยวเก้าอี้ข้างๆไปนู่นเอาพี่หลุยนั่งนี่
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
น้องเหมยล่ามา
แล้วเตากระทงกระทะเอาที่ไหนอะอ๋ออ๋อกระทะอยู่นู่น
อันนี้เสิร์ฟพร้อมกระทะเลย
อ๋อมีกระทะด้วยว่ะดีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๋งว่ะ
ร้านไหนวะเนี่ย
เอางั้นมันมามาเลยน้องเอากระทะมา
บริการโคตรดีเลยอ่ะ
เออยกกระทะมาเอาให้แบ่งจานไปเอาบอลบอลเอาเอาหมูลงเลย โอเค
น้ำเดี๋ยวแม่
อย่าให้หมูลงไปในน้ำดิไม่อร่อยเออรับเลย
บอล
ครับพี่
อันนี้มันเป็นรูอยู่เดี๋ยวทานดับ ลาดข้างๆนี่
เออเดี๋ยวทานดำ
อ๋อ ลากข้าง
เออรักข้างๆ
ข้าง
ๆข้างๆแล้วก็ไม่บอกข้างๆ
ๆเฮ้ย
ไม่ใช่
ข้างๆขอบๆนี้
ข้างนี้สิ
โอเคพอพอพอพี่หลุยเบคอนพี่
อ่าเออพี่ชอบเบคอนพี่ชอบเบคอน เอามาเอามาเอามาเอ้ยได้อยู่
อุ้ย บอลค่อยๆย่างไฟยังไม่แรง
โอ้โห
จะกินกันทันเหรอเนี่ย
เออเอ้ยมึงอย่าย่างเยอะเดี๋ยวกินไม่ทัน
อืมเตาเอียงว่ะ
เออเตาเอียงอ่ะ
จิ้มเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มเยอะๆอ่ะพี่หลุย
โอเคเฮ้ยอันนี้ได้แล้วได้แล้ว
เออนะเบคอนพี่
อ่าได้แล้ว
ใส่ผักเลยพี่
ฮะ
เออเออผักเลยดิ
ผักหน่อย
อืม
เอ้ยนี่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 
อืมก็จะว่านะคิดถึงไอ้แจ๊คมันไม่ได้มากินกับเราเฮ้ยเอาโอ้โหเตาเอียงอ่ะมึงลองลองดีๆดิเติมน้ำหน่อย
ไปหนึ่งนะพี่นะ
อืมเออเติมลอง
เอาพอพอพอ
อ้าว
ร้อนไหมน่ะ
ร้อนร้อนร้อนดิ
ร้อน
อืม เฮ้ยไอ้แจ๊คมันไปไหนวะมันมากินกับพวกเราวะ
ดูร้านนะป่ะเข้าร้านตลอดใช่ป่ะ
ใช่พี่
มันก็ขยันนะลูกค้าไม่ค่อยมีแต่ก็เข้าร้านตลอดโอ้ยเตาเตา
มัน
เข้าใจเอียงด้วยนะ
หาอะไรหนุนหน่อย เฮ้ย
เออหนุนหน่อยหนุนหน่อย
แต่เด็กมันก็ขยันไงมันเปิดสองสาขาก็ต้องดูแลร้านเองแหละ
ใช่พี่
เออ
เฮ้ยน้ำน้ำซุปนะน้ำซุปพี่ชอบซดน้ำ
เอาซดน้ำ
ร้อนไหมจาน
ได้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 
น้ำซุปร้อนไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชิมก่อนนะ
ยังไงนุ้ย
ดีดีดี
ลองคิดได้นะ
ไม่รู้ว่าเข้าโรงพยาบาลรักษากูได้ไงดิสัตว์
เห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่
อืมอืม
ไอ้
เฮ้ย
พูดถึงกระทะได้ดีนะแม่งเก็บควันเก็บอะไรดีนะพูดถึงนะ
ใช่ใช่เออสมัยใหม่ไง
ใช่
ยินนุ้ย สดเป็น
เฮ้ยน้ำหกแล้ว
อืม
เอาค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้
ไฟดับเลยเติมไฟนี่
ทำไฟดับเลย
บอกแล้วอย่าใส่เยอะน้ำซุปอย่าใส่เยอะ
ประธานยัดไปในไอ้ช่องเตาเนี่ย
พี่หลุยนี่กินได้
อ่าได้ได้ โอเค
เดี๋ยวนะทานใส่ไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยหกกันเลย
เฮ้ยอะไรวะ
มึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยแจ๊ดเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาแค่เล่นหายาวถึงกระเสียโฉม
เดี๋ยวซ่อนกล้องดาราล้อกันเล่นปะเนี่ย เยี่ยมแจ๊สมา
มึงอะล้อกูเล่นเปล่า
แจ๊สปะเนี่ยเอาดี
ผมก็ถามพวกพี่เล่นใคร
ๆเยี่ยเพลงแจ๊สเฉยเลยพี่
มึงมาเซอร์ไพรส์พวกพี่เหรอเนี่ย
ตอนซ้อมบอกว่าไอ้มีถ่านยัดปากด้วย ถ่านยัดปากกูยังพอทนอ่ะบอกถ่านยัดปากแล้วบทนี่มึงเอาน้ำมันรอนสันมาเลยเหรอแล้วกูเสียโฉมทำไงอ่ะกูรับไอ้สมูทอีไว้ด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย มึงคืนสปอนเซอร์ไปเถอะ
เซ็นสัญญาสามปีอ่ะ
รู้สึกไงวันนี้โอ้โหมาในบ้านบทบาทของ
ผมก็ตื่นเต้นฮะทีแรกตื่นเต้นมากว่า ไม่รู้ว่าจะเศร้าเล่นกับพี่ๆได้ป่ะผมเก่งมากเลย
พี่หลุยจับรู้ไหมว่าเป็นน้องชายตัวเอง
ไม่รู้เลยเอ้ยไม่ไม่รู้เลยนะเออแบบพี่ทีก็หม้อหม้อจริงๆเลยนะ
ทีแรกผมคิดว่าเฮ้ยเฮ้ย น้อย
หนาไม่เว้น
ไอสัตว์เล่นซะไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนไม่จริงกันเนี่ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ